ทุกคนเคยได้ยินคำว่าหาตัวตนให้เจอไหมคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ตัวตนของเราคืออะไรอ่ะบางทีวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวตนเราคืออะไรครูจะอธิบายสั้นๆ ง่าย ๆ ให้เข้าใจค่ะบางทีแล้วมันก็คือพรสวรรค์ของเรานี่แหละค่ะ วันนี้นะคะพรสวรรค์มีสองแบบค่ะ พรสวรรค์ที่เราเห็นว่าเราเก่งด้านอะไร เราเป็นอะไรที่ชัดเจนเลยว่าวันนี้คุณมีความสามารถพิเศษตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพรสวรรค์ที่มองไม่เห็น ซึ่งใครบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่มีพรสวรรค์ ฉันทำอะไรก็ ไม่รู้ว่าว่าเก่งด้านอะไร พรสวรรค์ทุกคนมีค่ะ แต่บางคนมันเห็นชัดเจน บางคนมองไม่เห็น แต่หนึ่งสิ่งนะคะ พรสวรรค์จะเห็นก็ต่อเมื่อสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเราเก่งด้านอะไรนะคะ พรสวรรค์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำค่ะ หากวันนี้การหาตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือว่าเราจะเป็นใครบนโลกใบนี้ เราไม่รู้ในวันนี้ค่ะ หน้าที่ของเราคือต้องหาตัวตนเราให้เจอค่ะ หากว่าเราหาตัวตนเจอ เราจะสำเร็จได้แบบง่ายๆ เพราะเราเป็นเราค่ะ เราเป็นตัวตนที่เราทำสิ่งนี้แล้วเรามีความสุข พอเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำหนึ่งเราจะทำได้นานค่ะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะทำได้นาน พรสวรรค์นะคะ จะเสกสร้างเงินให้กับเราได้แบบง่ายๆสบายๆ เพราะสิ่งที่เราทำมันคือความสุขไง เพราะฉะนั้นวันนี้การทำของเราอย่างมีความสุขและเสกสร้างรายได้ให้กับเราด้วย นี่คือตอบโจทย์ของการหาตัวตนเจอนะคะ คิดดูดีๆว่า วันนี้เราอยากทำอะไรคะ หรือว่าเราเก่งด้านอะไร หากเราไม่รู้อะไรที่ทำได้ในวันนี้ค่ะทำไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะรู้เองว่าชอบไม่ชอบครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุขขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ